สวัสดีครับผมต่อนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการทำคลิปใน YouTube นะครับ ช่องของผมนี่แหละ ตอนนี้มันก็ ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วครับ พูดดังมากไม่ได้ แนวทางการทำคลิปของผมเนี่ย ผมจะทำหลายแบบนะครับ ไม่ได้จำเจอยู่แค่แบบเดียว คือ สมมุตินะครับ ถ้าเราทำอาหารก็จะเป็นอาหารอยู่แบบเดียวแบบนั้น ผมจะไม่ทำแบบนั้นครับ ผมจะทำหลายๆแบบให้มันมีทางเลือกสำหรับคนดู หลายๆช่องทางครับ คือทำแค่ช่องเดียวนี่แหละ แต่แยก playlist เอา ให้เป็นหลายๆอย่าง มีคนเคยแนะนำครับว่า ทำช่อง YouTube ช่องหนึ่งเนี่ย จะต้องให้เป็นแค่แบบเดียว ผมว่ามัน ไม่เกี่ยวหรอกครับ ไม่น่าใช่ ทำแค่แบบเดียวเนี่ย มันบางที มันไปซ้ำกับคนอื่นนะครับ ทำแค่แบบเดียวเนี่ย เอาเป็นว่า ผมจะบอกที่ผมทำแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะบอกด้วยว่า 3,000 Subscribe ที่ผมได้เนี่ย จะได้เงินเดือนหนึ่งกี่ดอลลาร์ เอาเรื่องแรกก่อน ช่องทาง หรือแนวทางการทำคลิปที่ผมทำเนี่ยครับ ผมจะแยกเป็น playlist คือ คลิปแรกๆเลยที่ผมทำเนี่ย จะเป็นแนวรถบังคับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย ชื่อช่องอย่าไป ทำชื่อช่องที่มันเฉพาะเจาะจงนะครับ ชื่อช่องเนี่ยทำให้มันกว้างๆ ทำเป็นชื่อตัวเองก็ได้ครับ อะไร Channel ก็ว่าไป อย่าไปทำ ช่องสมมุตินะ ครัวป้าแดงอะไรแบบเนี้ย ถ้าครัวก็คืออาหาร ชื่อช่องมันจะเฉพาะอาหารเลยอย่างเดียว หรือไม่ก็ เกม อะไรอะ เกมอะไรดีวะ ชื่อช่องที่เกี่ยวกับเกมอะครับ คือมันจะเป็นเกมอย่างเดียว ผมคิดว่านะ มันจะเอาคลิปอื่นลงไม่ได้ ตั้งชื่อให้มันกว้างๆ ชื่อช่องเนี่ย มันจะได้เอาคลิปอื่นมา สอดลงไปได้ ชื่อช่องผมเนี่ยมันก็เป็น TorKung Channel RC จริงๆแล้ว RC ข้างหลังเนี่ย มันจะเกี่ยวกับรถบังคับครับแต่มันตั้งไปแล้วไง เลยไม่อยากเอาออก ตอนแรกชื่อช่องผมเนี่ยมันจะมีแค่TorKung Channel แค่นั้นครับ RC ข้างหลังเนี่ยมาต่อที่หลัง ผมก็เลยปล่อยเลยตามเลยเลยครับ ที่ผมทำเนี่ยจะแยกเป็น playlist จะมีคลิปเริ่มแรกที่ทำเลยจะเป็นเกี่ยวกับรถบังคับ รถบังคับมา แล้วก็จะเป็นคลิป แกะกล่องรีวิว ตอนแรกก็แกะกล่องรีวิวรถบังคับเนี่ยนะครับ ทำอย่างเดียวเลยคือรถบังคับ พักหลังมานี่คือ จะเปลี่ยนจากรถบังคับเป็นสินค้าอย่างอื่นด้วย แกะกล่อง นาฬิกา แกะกล่อง สินค้าทั่วไปครับ แล้วก็จะมี อะไรวะ แล้วก็จะมี คลิปเกี่ยวกับเกมครับที่ทำล่าสุดเนี่ยจะเป็นเกม ซื้อเครื่องเกม Nintendo มาแล้วก็ทำคลิปแกะกล่องเครื่องเล่นเกมก่อน แล้วก็ซื้อเครื่อง PS4 มา ทำคลิปแกะกล่องเครื่อง PS4 เสร็จแล้ว Nintendo เนี่ย มันเอาภาพ ในเกมเนี่ยเข้ามาตัดต่อในมือถือลำบากครับ มันเลยต้อง ถ่ายแบบกับหน้าจอ Nintendo แต่มันก็ได้อารมณ์อีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ PS4 นี่มันสามารถ บันทึกเกมอะไว้ในเครื่องของมันได้ แล้วก็ใช้สายเสียบเข้าฮาร์ดดิสก์อีกตัวหนึ่งเข้าไปในคอม เอามาตัดต่อได้ครับ PS4 เนี่ยจะลงคลิปเกมยาวๆได้ แล้วไอ้คลิปเกมยาวๆเนี่ยมันช่วยได้เยอะครับ มันทำให้ชั่วโมงของเราเนี่ยเยอะขึ้น คนดูเนี่ยเยอะขึ้น ทำหลายๆแนวครับดีกว่า ความคิดของผมนะ แล้วก็รีวิวพวกเครื่องบินครับ เครื่องบินบังคับ มีเรือด้วย มี รถโมเดล ประมาณเกี่ยวกับพวกของเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปที่ผมแยกออกไป มา เดี๋ยว มาดูครับรายได้ที่ผมได้นะครับต่อเดือนมันก็ไม่เยอะหรอก แต่มันก็สะสมครับไปเรื่อยๆ รายได้มันก็ดีกว่าตอนทำแรกๆครับตอนทำแรกๆเนี่ยได้น้อย เดี๋ยวกลับกล้องก่อนครับเดี๋ยวพาไปดู นะครับรถบังคับผมก็ยังทำอยู่นะครับ ไม่ทิ้ง เครื่องมือหากินครับรถบังคับเนี่ย ผมรับโมด้วย พวก WPL แล้วก็รุ่นต่างๆอื่นๆถ้าทำได้ก็ทำครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในสตูดิโอครับ YouTube Studio เนี่ยครับ รายได้ที่ผมมีนะครับตอนนี้ เท่านี้เลย ประมาณ 17 ดอลลาร์ กว่าๆแล้วก็ลูกศรสีเขียวนี่ชี้ขึ้นตลอดครับ ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเนี่ย เดือนเกือบ2เดือนได้ปกติมันจะ หยุด เป็นลูกศรธรรมดา เดี๋ยวผมหาให้ดู มันจะเป็นลูกศรเฉยๆอะไม่ขยับ ยอดคงที่ เนี่ยหรือไม่ก็เป็นลูกศรชี้ลงแบบเนี้ย อันนี้คลิป Unbox Figure นะครับ คนดูไม่ค่อยมี ลูกศรมันจะชี้ลงแบบเนี้ย ยอดดูน้อย หรือไม่ก็คงที่ คงที่ก็น่าจะประมาณอันนี้อันนี้ก็ยังขึ้นอยู่ครับ เดี๋ยวหาคงที่ให้ดู อันนี้ก็ยังขึ้นอยู่ น่าจะนี้ น่าจะมีคงที่ชี้ลงอย่างช่างมันครับขี้เกียจหาแล้ว มันจะเป็นลูกศร ไม่ใช่ลูกศรดิมันจะไม่มีลูกศรคนที่ทำช่องจะรู้ครับ มันจะเป็นวงกลมแล้วก็ขีดถูกเขียวๆมันจะคงที่แหละมันจะไม่ขยับแต่ถ้าลูกศรชี้ขึ้นแบบเนี้ย ยอดดูมันจะขยับขึ้นครับ ตอนนี้ก็ 3,081 คนครับคนติดตาม นี่ครับ ชี้ขึ้น มากกว่าปกติ อันนี้ก็ 1.1 พัน มากกว่าปกติ 95.7 ทำแรกๆได้ขนาดนี้ผมก็ดีใจเลยนะ ให้มันเขียวชี้ขึ้นตลอดเนี่ย ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นครับ รายได้ CPM 1.85 ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรายได้ที่ผมได้ เดี๋ยวจะพาไปดูในหน้าเว็บ สำหรับหน้าเว็บเนี่ยมันจะ บอกเราเยอะเหมือนกัน เนี่ยครับเข้ามาตรงนี้ ที่เป็นสี่เหลี่ยมๆขีดๆเยอะๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนต่างๆ อันนี้ความสำเร็จใหม่ 3,000 Subscribe ครับ มันจะมาอยู่แถวเนี้ย พวกการแจ้งเตือน แล้วก็วิเคราะห์ช่องครับ วิเคราะห์ช่องอยู่อย่างนี้ ที่เป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็มีขีดๆขึ้นไปเนี่ย ตรงนิ้วชี้ผมเนี่ย จิ้มเข้าไปครับ เข้าไปดู นี่ครับ ภาพรวม มันจะบอกอยู่ตรงเนี้ย กราฟที่มันแสดงเนี่ย มันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ของผม ได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ดีใจแล้ว เราไม่ใช่คนดังครับ เป็นคนธรรมดาทั่วไป มีคนมาดูก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ทุกขั้นตอนเนี่ยผมใช้มือถือทำหมดเลย จะมีส่วนน้อยมากที่จะเปิดคอมนะครับ แล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์อีก ทำคลิปยังไงก็ได้นะครับ อย่าให้ไปติดลิขสิทธิ์เพลง แต่มันจะมีเพลงบางเพลงครับ ผมเคยโดน ผมลงคลิปไปเนี่ย เพลงตั้งปีหนึ่งแล้ว มันไม่แจ้งนะครับ มันไม่แจ้งว่าติดลิขสิทธิ์ แต่พอทิ้งระยะไว้ปีหนึ่งเนี่ย มันจะมีเมลมา แจ้งเราว่าคลิปนั้นเพลงติดลิขสิทธิ์ แม่งกวนตีนครับ พูดตรงๆเลย ผมต้องเข้าไปในคลิปนั้น แล้วก็ ตัดเสียงเพลงออกแม่งให้หมดเลยครับ คลิปเงียบเลยตอนเนี้ย เวรจริงๆ เพิ่งเจอไปเมื่อเร็วๆเนี่ยครับ ประมาณกลางปีนี้เนี่ย ที่แก้ไป น่าจะคลิปหนึ่ง เป็นคลิปรถบังคับครับ ใส่เพลงแล้วก็รถก็วิ่งไป ลงคลิปยังไงก็ได้ครับ อย่าให้มันไปติดลิขสิทธิ์เพลง เพราะว่าถ้าติดลิขสิทธิ์เพลงเนี่ย มันจะดึงรายได้ไปหมดเลย ส่วนคลิปปืนนะครับ คลิปปืนก็ไม่รู้ลงยังไงให้มันไม่ติดเหลืองนะ ถึงแม้ปืนมันจะเป็นปืนบีบีกันเนี่ย ปืนอัดแก๊ส มันไม่ใช่ปืนจริงครับ แต่แม่งก็ติดเหลืองอยู่ดี ไม่ว่าผมจะแท็กยังไง จะพิมพ์ยังไงว่าเป็น airsoft gun เป็นปืนของเล่น มันก็ติดเหลือง ผมก็งงกับมันเหมือนกัน ไม่รู้มันตรวจสอบยังไง ไอ้เวร เนี่ยครับ พวกคลิปเกมเนี่ยจะมีคนสนใจเยอะ อันนี้จะเป็นคลิป Nintendo ครับ Nintendo อัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ อัปเดตเฟิร์มแวร์ ให้สามารถเปิดบลูทูธได้ครับ คลิปพวกนี้จะมีคนดูเยอะ หาคลิปที่มันเป็นกระแสครับ ที่กำลังมา จะมีคนดูเยอะ แล้วก็ของอะไรแปลกๆครับ พวกของเล่นอะไรแปลกๆก็ได้ แต่ผมก็ยังหาแปลกๆไม่ได้เหมือนกัน ครับก็จะประมาณนี้ครับ แนวทางการทำคลิปผมจะทำหลายแนว แตกสาขาไป แล้วก็แยก playlist ครับ จะไม่ทำแบบแนวเดียวจำเจอีกแล้ว เดี๋ยวจะพาไปดูรายได้ใน AdSense นะครับ ใน AdSense ผมเนี่ยสะสมอยู่ประมาณ 80 86 มั้ง น่าจะ 86 ดอลลาร์แล้ว แต่ผมตั้งให้มันจ่ายเงินเนี่ย 200 ดอลลาร์ 200 ดอลลาร์ถึงโอนนะครับ ขี้เกียจตั้งให้มันโอนทีละ100 ดอลลาร์ มันได้น้อยครับ 3,000 หน่อยๆ ไม่ถึง 3,000 ด้วย โดนหักค่าธรรมเนียมต่างๆ เลยตั้งไว้ที่ 200 ดอลลาร์ ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ครับช่องผม หน้าปกช่องปัจจุบันเป็นแบบนี้ แล้วก็มีวิดีโอสั้นด้วยนะครับ YouTube Short มันก็ช่วยได้เยอะ หาคลิปอะไรก็ได้ครับที่มัน เจ๋งๆอ่ะ เอาไปลงใน YouTube Short ไม่เกิน เอาง่ายๆ เอาสัก58วิกำลังดีครับ58วิ อย่าให้มันเกิน1นาทีอ่ะ เพราะว่ามันจะไม่ใช่ YouTube Short มันจะช่วยได้เยอะครับ แต่ YouTube Short เนี่ยมันเปิดสร้างรายได้ได้นะ มันมีให้ขึ้นเปิดสร้างรายได้ แต่ เป้าหมายหลักของมันเนี่ย มันจะให้คนกดเข้าไปดูแล้วกดติดตามเรา เนี่ยครับ
ถึงคิว สเกล1:24แล้วนะครับ รถสเกลคันเล็ก ออฟโรด
มันสามารถกดติดตามได้เลย
เป็นของ RGT ตอนนี้ก็หาตำแหน่งวาง body
ก็มีคนดูเยอะอยู่เหมือนกันครับ อย่างคลิปโดรนนี่ก็ไป1,000ละ ผมมีอยู่เยอะเหมือนกันนะ YouTube Short เนี่ย ครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคน อย่าไปทำอยู่แนวเดียวครับ จำเจ เชื่อผมนี่ ไม่ต้องไปสนคำปากใคร ทำให้มันหลายๆแนวไป แยก playlist เอาครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ไปละ